กิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพจากภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำผ้ามัดย้อม โรงเรียนบ้านทุ่งกอ ได้จัดทำกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพจากภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำผ้ามัดย้อม ในการจัดกิจกรรมนักเรียนได้ศึกษาความรู้เกี่ยวกับเรื่องสี ลวดลายทางศิลปะและการทำผ้ามัดย้อม จากนางสาวนาตยา เอ้งชวน และนายอดิศร หยงสตาร์ ซึ่งเป็นวิทยากรให้ความรู้ โดยนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติออกแบบลายผ้าและการย้อมสีผ้า ผลการทำกิจกรรม พบว่านักเรียนสามารถออกแบบลายผ้าและย้อมสีผ้าได้ และนำผ้ามัดย้อมที่ได้มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น เสื้อกระเป๋า ผ้าเช็ดหน้า เป็นต้น นอกจากนี้นักเรียนยังได้นำความรู้ทางด้านศิลปะไปใช้ในชีวิตประจำวัน และสามารถนำไปใช้กับผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่คนในท้องถิ่นได้อีกด้วย